สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ซึ่งผมก็อาจจะพูดสิ่งนั้นนะครับ เพราะว่าเพิ่มความมั่นใจในตัวเองนะครับ วันนี้ผมก็จะเล่น ROV เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยก่อนจะไปเล่น โอ้โห ผมเห็นหลายคน ผมเห็นเนี่ยพี่ๆหลายคนละ แป๊บนึง เดี๋ยวอัดก่อนละกัน ไหนว่าตัวอัด นี่ไง3 2
โอ้โห พอกูอ่านแล้วเสียงหายเลย อุ้ย เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวแม่งเห็นหัวนมแล้วหาว่ากูแบบเป็นผู้หญิงแล้วกูโป๊อีก โอ้ยเล่นตัวอะไรดีวะ เล่นนกโฉบเหยี่ยวแล้วกัน ผมก็ต้องเนี่ยครับ เสื้อผมเอง เดี๋ยวผมขอใส่เสื้อก่อนนะ ร้อนว่ะ อะไรเนี่ย โห ดูดิ พอผมจะเมดก็มาแย่งผมอะ นั่นไง มันปล่อยให้ผมละ เป็นไงเสื้อผมเท่ปะ อุ๊ย เดี๋ยวมันเห็นหัวผม มันเห็น เดี๋ยวมันนึกว่าเป็นหมออ้อยนะ นึกว่าเป็นหมออ้อยนะ อึ๊บ เฮ้ย เอาเฮ้ย อ๋อ เขาให้ผมฟาร์ม ไอ้เหี้ยเขาให้กูฟาร์มว่ะ ก็มาดิ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยคนเลยหล่อจังวะ มา พี่ก็จะตั้งใจเล่นนะครับ แล้วพี่ก็จะตั้งใจเล่นนะครับ เพราะว่าเขาให้ผมฟาร์มขนาดนี้ ผมก็ต้องตั้งใจเล่นนะครับผม เพื่อให้แบบ ตอบแทนบุญคุณไอ้เหี้ยให้กูเล่นฟาร์มไปสั่น โอ้ยร้องไห้ละ มาครับ ก็ไปฟาร์ม buff ฟ้าก่อนละกัน แล้วเสียงเกมก็หาย ไอ้เหี้ยเสียงเกมกูหาย กูกดอ่านหน้าจอปุ๊บเสียงหายปั๊บ ระยำโคตรโคตร มาดิ เฮ้ยเซนเนเทียอยากตายหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เธอมีแววอยากตายอะนะ โอ้ย ผมยังไม่อยากใช้ตอนนี้ ปล่อยให้ไก่มันรอด ปล่อยให้ไก่มันรอด เอ้า เอ้า ตายดิมึง อุ้ย ไอ้เหี้ยบินไม่ติดว่ะ แต่ไม่เป็นไร ด้วยพลังของผม มันตายอยู่แล้วนะครับ เข้าคลิปกลางครับคนฉลาดเขาเล่นกัน โอ้โหแล้วกูเสือกมาบินตรงนี้อีกไอ้เวน อะไรอยู่วะ ไม่เป็นไรครับอย่าไปคิดมาก ขอฟาร์มฟ้าก่อนแล้วกัน ฟาร์มไปเรื่อยๆครับคนเก่งเขาเล่นกันอย่างนี้นะ เข้าใจว่า เขาเรียกว่าวิถีนักแข่งนะ ผมว่าเป็นนักแข่งเก่านะครับนักแข่งจากประเทศ อะไร จากประเทศมอญนะ นักแข่งมอญนะเข้าใจปะ เซนเทียอยากตาย ผมรู้ นั่นไง กูบอกแล้วนกแสกโฉบเหยี่ยวของกูอะโหดที่สุด นกแสกโฉบเหยี่ยวเอ้ยนกแสกโฉบเหยี่ยว นกแสกกูโหดที่สุด เอาอยากตายเอเลนดอร์อยากตายเหี้ยรออันติกูแป๊บ อุ้ยไอ้เชี่ยแม่งบินไม่ติดไอ้สัตว์อย่า กูตาย โอ้โหนกแสกโฉบเหยี่ยวแม่งไม่ไหวแล้วกูร้อนละไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรครับเสื้อผมระบายความร้อนนะนี่ไง เสื้อระบายความร้อนนะครับ สบายอยู่แล้ว เกิดเป็นคนรวยก็อย่างนี้นะครับเสื้อระบายความร้อน เก๋ปะล่ะใครมีบ้างผมไปถามหน่อยไม่มีมีผมคนเดียวเสื้อระบายความร้อน ดูดีนะไอสัตว์พูดซะดูดีเลยเหี้ย อ้าวไอ้นี่อยากตายอยากเจอนกแสกโฉบเหี่ยวกู เฮ้ยเหี้ยบ้าฟ้ากู มึงทำกับบ้าฟ้ากูได้ไง อุ้ยไอสัตว์นี่ฮะ หล่องูอย่างกูนะ จู้ชู ตายไปตัวหนึ่ง อีนี่ตายแน่ เอเลนไอ้ทูเลน มึงไม่รอด โอ้โหแม่งรอดไอสัตว์เอ้ยมึงเข้ามาดิ อยากตายนะพวกมึงนี่ ไอพวกเมดสวะไอเหี้ย ตีป้อมครับ นักแข่งเขาทำกันนะ ไม่5 นาทีตีป้อมกลางนักแข่งเขาทำกันนะครับ เพราะว่าเห็นไหม damage จริง6อ่ะ ผมพูดมีเหตุผลไง คิวก็อดอยากตายหรือเปล่ามี buff ฟ้า ผมชอบมัน buff ฟ้าเนี่ย คุณอยากตายไหมล่ะคุณมาไง ผมรู้มันจะดักป่าผมฉลาด เอาดิมึงกล้าเข้าปะล่ะ ไอ้เชี่ยแม่ง อะไรวะ กูบินไม่ขึ้นตลอดเลย แม่งเอ้ย จะสั่งกูจะบอกพ่อกูปิดเกมละ เอเลดอร์ตายยังไงก็ตายกูการันตีเอง เชี่ยแม่ง กูบินไม่ขึ้นอีกแล้วเฮ้ยสวยซิปสวยมึงมีกิ้งปะ ช่วยหน่อย ก็พอให้คนอื่นเกิดอยู่นะ ก็ลำใจดีให้ฝั่งตรงข้ามมาเกิดบ้าง ดูสกอร์ดิ 8-5 แล้ว ให้นิดเดียวเขาไม่เป็นไรหรอกเนาะเนาะ ขอดูปฏิกิริยาทีมหน่อย อีกูขอโทษกูขอโทษ ผมขอโทษนะครับ ถ้าเกิดคลิปโง่ๆคนนี้ดังขึ้นมา ผมขอโทษทุกคนเลยนะครับ ที่ผมส่อวาจาไม่ดีอย่างนี้ ผมขอโทษจากใจจริงเลยนะครับ ไม่คิดว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ว่าจะพิมพ์ไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ย น้ำมาไอเด็กเหี้ยแม่งด่าทีมโง่แม่งตัวเองแป้งไปตายเอง ผมจะเอาป้อมกลางแล้วนะ บ๊ะ อุ้ย คนทางนั้นสบายดีไหม คนทางนี้ขอตีป้อมกลาง โป๊ะ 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 มาดิมึงกล้าเข้าอ่ะ เฮ้ยไอ้เชี่ยกูบินไม่ขึ้นอีกละ โอ้โหระยำยิบหายเลยกูบินไม่เคยขึ้นเลยเนี่ย <laughs> บินไม่เคยขึ้นเลย มองอะไรวะ นาคอสเอามันนาคอสนาคอสไอ้โง่ มึงเอามาออฟหา เอามาทำไมวะนาคอสออฟเนี่ย มึงคิดอะไรอยู่ อยู่ตรงนั้นสบายดีไหม มานกแสก นกแสกถือกำเนิดอีกครั้ง กูบอกเลยว่า กูบินขึ้นละ โอ้โหเลยไอ้กูตายกูตายแน่เจอกาลีเฮีย แม่งเอ้ยตายตลอดเลย ชักทนไม่ไหวละ อะไรจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจกูได้วะ ใช้ใจยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นไงล่ะ genius ปะล่ะ มาผมเอาจริงละ ไม่มีคำว่าเล่นอีกต่อไปสำหรับพวกกระจอก พวกนกกระจอกทั้งหลายจะโดนนกแสกตัวนี้โฉบเอา โอ้ stack ฟาร์มกูเพิ่ง15เองกูเพิ่งเห็นคุยกูขอโทษทีม มา เฮ้ยเชี่ยกำเนิดนกแสก อย่าทำกู ออกไปจากชีวิตกู มาไอ้เชี่ย นกแสกจะโบยบิน สู่ความเวิ้งว้าง อันไกลโพ้น มาดิ มาดิ เกือบตายเชี่ยกูเกือบตาย What the fuck มาดิไอสัตว์ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นน่ะรู้จักเปล่า เด็กดีเขาฟาร์ม creep ครับ เป็นป่าก็ต้องฟาร์ม creep มาไอสัตว์นกแสกกู นกแสก return again in the storm ช่างหัวแม่ง ตีป้อมละ เฮ้ยย่า ช็อตเดียวตายอ่ะบอกเลยท่านผู้ชมโอ้ยเหี้ยน้ำลายเข้าโทรศัพท์ โอ้ย what the fuck iPhone กู ฟาร์มต่อครับท่านผู้ชม stack ฟาร์มผมแค่19เอง มีใครสนใจออกกันเวทไหมครับ เฮ้ยผมจะออก item อะไรต่อดีวะ เฮ้ยอย่าโอ้ยแม่งเอ้ยคลิปกู มึงกลับมาปล่อยคลิปกูไอสัตว์ ไอ้เหี้ยระยำนะมึงนี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งจะรัดกูป่ะ อ้าว ไอเด็กคนนี้มันอยากร้อง แล้วกูก็เสือกบินไม่ขึ้น มาดิมึงกล้าตามกูมาบ้าล่ะเดี๋ยวมึงเจอนกแสกโบยบินกู มาแล้วครับนกแสก โบยบิน เป็นไงล่ะมึงเจอพลังนกแสกโบยบินกูเจ็บกันไปตามๆกัน บัฟฟ้าอยู่ไหมอยู่ สวย อย่าครับคุณอย่าเข้ามาไม่งั้นคุณจะเจอพลังนกแสกโบยบินของผม ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่ เรื่องดีแน่ถ้าคุณเจอนกแสกโบยบินของผม จะมีตัวเข้ามาโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ไม่เข้าใจทำไมโหด นะผมไม่เข้าใจทำไมผมโหด เป็นเพราะผมเป็นลูกของ GM ไงล่ะผมถึงได้โหดขนาดนี้ ดูไปดูมาเหมือนในอำเภอวูดดี้ว่ะ มีงูอยู่ในกางเกงฉัน มาดิ ปลาไหล ปลาไหลเราจะไปชู้นกแสก เอาดิเฮ้ย อ้าว คุณเล็งปืน คุณเล็งปืนใส่นกผิดตัวแล้วครับ นกตัวนี้ จะโฉบคุณไปกินได้ทุกเมื่อ เดี๋ยวเจอกูโฉบเฮ้ย เซนเนเทียอีกแล้วว้า <laughs> กูบินไม่ขึ้น แช่อิดขึ้นมาหาพ่อไงเหี้ยแจ้งเตือนขึ้นมาไอสัตว์เอ้ยกูบินไม่ขึ้น หมอครับมีวิธีแก้ปัญหาไงบ้างไอ้เหี้ยเฮ้ยกูบินไม่ขึ้น กูจะตายแล้วเพื่อนเฮ้ยทำไมเสื้อผมมันอย่างนี้ล่ะ โอ้ยแล้วดูดิทีมผมแม่งตายหมดเลย โอ้โหคีล่าโคตรควายไอ้เหี้ยดีนะไม่ให้แม่งฟาร์มไอ้เหี้ยโคตรโง่ โง่จริง ผมบอกเลยโง่จริง คีล่าโคตรโง่ไอ้เหี้ย มึงเกินไปปะวะไอ้เหี้ยมึงโง่เกินจริงนะนี่ ไอ้เหี้ยไอ้ผีเสื้อมึงเกินไปละ ทูเลน นายเอาอุ้ยอุ้ยไอ้ผีเสื้อ มึง ตายไปดิเหี้ย ผีเสื้อเวน มันกล้ามาแหย่มผมไง กล้ามาแหย่มกูถึงบ้านมันก็ต้องเจออย่างนี้ ไม่นะ ปลาไหลปลาไหลนายมาทำอะไร ซิเนเทีย อุ้ยไอ้เหี้ยรอบเดียวตายอ่ะ ยังโหด คิดว่ากูบินไม่ทันมึงเหรอ คิดว่ากูบินไม่ทันมึงเหรอ เจอกู เชี่ยถ้ามันหันมาสวนกูตายกดแข็งไม่ทันนะนี่ ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะผมก็ค่อนข้างจะแบกทีมได้ในระดับหนึ่งนะครับ เอาง่ายๆเลย ทีมแม่งออกแรง20ผมออก80ก็คิดเอาว่าใครมันออกแรงเยอะกว่ากันนะครับผมเดี๋ยวกูจะ report แม่งให้หมดทุกตัวเลยเหี้ยให้กูแบกไง ดูดิสังเกตดูเลยผมไม่ได้ไปกับทีมเนี่ยผมไปเดี๋ยวตลอด แล้วผมก็ได้ศพมาฝากเพื่อนๆตลอดนะครับ เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้โหดูความระยำของไอ้ไก่ครับ ไก่ไม่พอมันยังมาลาดปั๊บผมอีกอ่ะ คนเรานี่เนาะ ชิล ผมรอโฉบเหยื่อกันไอ้เหี้ยตัวอะไรลงไปล่างอ่ะโอ้ผมต้องบินกลับไปช่วยอีกแล้วดูแทนที่มันจะเป็นหน้าที่ของ support นะ เอ้า ไม่เห็นมีคลิปมา อะไรตัวอะไรมา โอ้ยกูก็งง โอ้ก็งงไม่รู้เกิดอ้าวมันเพิ่งไปครับท่านผู้ชม ผมจะไปล่ามัน ไอผีเสื้อ มึงเหรอ มึงเป็นคนทำเรื่องโง่ๆนี่ใช่ไหม ฮะไอผีเสื้อ เฮ้ยเหี้ยคิวก๊อตใจเย็น อย่ามาล่ากูนะ ผมไปล่าอีเจ้าแม่ก่อน อีเจ้าแม่มึง มาดิเจ้าแม่มึงอยู่ไหน กูล่าเจ้าแม่ก่อนดิเหี้ย เจอนกแสกกูเข้าไป แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย นกแสกตัวนี้นี่มันใช้งานดีจริงๆ พ่อหนุ่มน้อย กูจะล่ามึงอีดอกรออันติกูก่อน เฮ้ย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  แถวๆนี้นะพ่อหนุ่ม โอ้ ว่าไงว่าไงอีกอุ้ยอย่าแม่งหนีกูได้เฮีย เฮ้ยคีล่ากูตาย เฮ้ยคีล่ากูตายเฮีย กูบอกแล้วคีล่าแม่งโง่ไอ้เหี้ยมึงดูชื่อนี้ไว้นะ เนี่ยไหนวะ นี่ ไหนวะ เฮ้ย จอมึงกูขอร้องโฟกัสให้กูหน่อย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอ้ยลืมไปแม่งกล้องโทรศัพท์แม่งกากไอ้เหี้ยนั่นแหละอย่าลืมไปแบนชื่อแม่งนะเดี๋ยวผมดูนี้ก็ได้ผมอัดจอไว้อยู่อะไรวะเนี่ย สวยแล้วครับท่าน กูบอกเลยใครเจอแม่งอยู่ทีมเดียวกันผมบอกเลยนะครับตายแน่นอนคุณไม่มีวันชนะแน่นอนครับถ้าคุณเจอไอ้ระยำนี่อยู่ในทีมนะครับแม่งตายอย่างแน่นอน ดูกู15 คิวตาย6ดูไอ้ไก่ไอ้เหี้ยนาคอสด้วยมึงเอามาทำหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยมึงเอามาหาพ่อมึงเหรอกูถามแค่นี้แหละ มึงเอามาทำเหี้ยอะไรวะกูไม่เข้าใจ เฮ้ย กูเห็นแล้วกูปวดหัวว่ะ เดี๋ยวไอ้พวกสวะเดี๋ยวพวกมึงตายเหี้ย กล้าแหย่คออย่างพวกกูอะ ก็รอคนเปิดอยู่เนี่ยก็รอคนเปิดอยู่ไงดูผมเก่งวะล่ะ เนี่ยแม่งเหี้ยไอ้ support แม่งมึงไปไหนของมึงวะแทนที่จะมาดูดกูไอ้เหี้ย โอ้ย กูปวดหัวแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โคตรควายเลยไอ้เหี้ย แทนที่จะมาดูดกูกูนี่ตัวแบกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยดูโอ้โห แม่งแพ้แล้วโอ้ ปวดหัวเลยกูไอ้เหี้ย โอ้ เป็นเพราะพวกมึงได้คนดูเวลาใครมาดูกูอ่ะ กูจะชอบเสียสมาธิ